ตีสองตีสามเกือบทุกคืนนะคะเห็นลูกค่ะว่าตีสองตีสามก็ไม่ได้หลับไม่นอน เลยใช้เวลาอย่างรวดเร็วค่ะใช้เวลาแค่2 ปีครึ่งก็จบค่ะด้วยคะแนน 4.00 นะคะวันนั้นก็ไปคุยกับอาจารย์เขาที่คณะนะวันที่รับปริญญาก็เจออาจารย์อาจารย์บอกว่าเนี่ย ที่จุฬาน่ะ แทบจะไม่มีค่ะว่าตั้งแต่มีด็อกเตอร์มานะคะว่าจะ2 ปีครึ่งได้เกรด 4.00 อย่างเงี้ยค่ะเราเป็นพ่อเป็นแม่ก็ปลื้มนะคะก็ที่จะจัดเลี้ยงเขาก็ไม่ให้เลี้ยงเขาบอกมาไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง อายเขาเอ้าอายได้ไงลูกอันนี้เป็นสิ่งที่ใช่ไหมคะมันเป็นความภูมิใจไม่ใช่ความน่าอายเลยค่ะเพื่อจะมาเป็นตัวอย่างให้น้องๆเนี่ยค่ะที่จะเรียนตั้งใจเรียนมันไม่เหนือกว่าความตั้งใจหรอกค่ะทุกคนก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ๊เล็กอุตส่าห์เอาเกี๊ยวที่อร่อยอร่อยมาเลี้ยงแขก ค่ะแล้วขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มางานในคืนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่างานนี้นะคะก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับน้องๆหนูๆที่มาร่วมงานด้วย
ครับ ครับผม ครับ
แม้แต่เราเอง คุณพ่อมีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
ใช่
คือ วันนี้เราได้เกียรติจากนายกสมาคมตระกูลชื้อนะครับ ของเราเนี่ยคุณสันนะครับ อยากจะเรียนท่านขึ้นมาพูดอะไรบางอย่างได้ไหมครับ
ครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณครับ ท่านวรชัยกับคุณพราพรที่ให้เกียรติมาร่วมในงานนี้นะครับ เรียนดี เรียนเก่ง มีคุณธรรม เป็นสโลแกนของวันนี้นะครับ เตรียมโพยมานิดหน่อยครับเพราะความจำเสื่อมไปตามกาลเวลา สวัสดีครับท่านประธานหอการค้า จังหวัดปทุมธานี คุณวรชัยและคุณพลาพรชูชัยศรีและครอบครัว และท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับหลาน สุภเศรษฐีในวันนี้ และอยากกล่าวอะไรซึ่งเป็นความภาคภูมิใจในความสำเร็จ ในด้านการศึกษาของหลานชายคนเก่งคนดีคนมีคุณธรรมคนนี้ ทำได้เยี่ยมมากครับ เราภูมิใจในตัวเธอมาก ความสำเร็จของเธอ ถูกจารึกไว้ในดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ ด้วยความภาคภูมิสุดๆ ถูกจารึกไว้ในความทรงจำของพวกเราทุกคนในที่นี้ ถูกจารึกไว้ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่สำคัญที่สุด ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของตระกูลชื้อ ตลอดไป ขอแสดงความยินดีครับ
ต้องขอขอบคุณครับ นายกสมาคม สารเนี่ยเขาไม่ว่างจริงๆนะวันนี้อุตส่าห์ สละเวลามานี่ผมปลื้มมากๆเหมือนทุกๆท่านเลยทุกท่านก็เหมือนกันที่มาคืนนี้ผมว่าทุกท่านก็คงงานยุ่งอยู่ยังอุตส่าห์สละเวลามามากมายโอ้ท่าน อดีตประธานหอการค้ามาแล้วครับท่านประสิทธิ์ครับขอตบมือต้อนรับนะครับ ท่านรองประธาน ทศพลนะครับเจ้าของเซียรังสิตครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับเป็นความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่อันนี้ผมพูดจริง
ค่ะ พี่มิวเชื่อ
จะติดต่อคุณปิงนะครับผมยื่นไปรายการผม
ไปไหนคะ ค่ะรายการอะไรคะคุณ
ของรายการซุปเปอร์จิ๋วครับช่อง9ไปเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูไหมลูกดูไหมเคยดูพี่ไหมไม่
ดูไหมคะ ไม่เคย
โอ้โห โคตรภูมิใจเลยว่ะเฮ้ย
ภูมิใจไหม น้องตอบไม่เคย
รายการพี่อยู่ช่อง9นะลูกช่อง7มันเจ้าขุนทองนะ
อย่าจำสลับกัน
เช้านะลูกเช้าเดี๋ยวรบกวนจริงๆนะครับเดี๋ยวผมให้เจ้านายผมติดต่อจริงๆคืออยากให้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กไทยดูเพราะว่าแค่พิธีกรก็เป็นตัวอย่างแย่ๆอยู่แล้ว
ค่ะ อย่าไปบอกเขาสิว่าตกมาหลายชั้น
อยากให้แบบคุณปิงมาเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กดูจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะเชื่อได้เลยค่ะว่าวันนี้เนี่ย
ก็ ครับ
คุณปิงเป็นแรงบันดาลใจของเด็กๆที่
ครับ